สวัสดีครับพบกับผมใน Ice Gamer Toy Zaa นะครับ โอเค วันนี้เราจะมาแปลในกระทู้ของ Halloween Update part ที่ 2 กันของคุณ Scott Curtin. Hi guys, I wanted make quiz or comment for everyone about what to expect with Halloween update. ฉันทำให้เร็วที่สุดสำหรับไอ้นี่ไง Halloween อัปเดตอะไอ้กำลังคือคุณสกอตรีบมากอะต้องทำให้เสร็จในอัปเดตให้ได้อะ I got myself into Tricky Station because I want to please an update but not charge the basic game or คือกำลังจะทำเกมอยู่อะแต่มันจะไม่เป็นออกแนวบาสิกอะและหรืออันนั้นรอผมก็ไม่ค่อยจะแปลคร่าวๆนะอันนี้แปลคร่าวๆก็คือรีบทำให้เร็วที่สุด แต่จะแนวเกมก็จะคงแนวเดิมแต่ไม่แบบออกแนวบาสิก That limited me as to what I could charge, so I and connected or and concept that I would created a check menu and challenge menu and อะไรเยอะอ๋อ a challenge menu and update mini game. I thought I was done, but no. คือว่า ฉันจะมีโหมดท้าทายมีโหมดโกง มีโหมดท้าทาย คือเป็นการโกง โหมดท้าทาย แล้วก็มินิเกมที่จะมาใหม่ ฉันคิดว่าฉันจะทำ แต่ไม่ แต่ไม่ เห็นปะมีรูปนี้ It became clear to me the community expression demanded more than just check menu, so I refreshed my sticky station yet again, but then I solved it. ก็คือว่า community ใน Five Nights 4 อ่ะเรียกร้องให้ทำสูตรโกง ฉันน่าจะทำอยู่ ฉันจะทำ again เนี่ย again แต่อาจจะไม่เสร็จทัน ใน Halloween จะมีการ will be two playlist ก็คือมี DLC 2 อันป่ะ คือไม่ได้มีแค่อันเดียวมี 2 อันอ่ะ DLC 2 อัน ใช่ ใน Halloween จะมีสองแบบที่เสร็จ อันนึงที่จะเป็นแบบเดิมก็คือ Official Game ก็คืออัปเดตอีก 1.1 เป็น 2.3 เป็น 2.3 ดิสเวอร์ชันนี้ก็จะคงเหมือนเดิมก็คือมีสูตรโกงมี โหมดท้าทาย มีสูตรโกงมีโหมดท้าทาย ก็คืออันนี้คือเหมือนเดิมอัปเดตเหมือนเดิมอันใหม่ก็คือซีคอนก็คือ จะปรับปรุงเกี่ยวกับพวกอักษรและก็ character นิดหน่อยก็คือมันจะเป็นแบบ ปรับปรุงแบบ Halloween อ่ะเกม Halloween แนว Halloween ใช่ เกมนี้ก็จะไม่แนบ canon เหมือนเดิมจะไม่ออกแนวนั้นแต่และ มันจะทำให้สนุกในวันหยุด เวอร์ชันนี้ก็ฟรีเช่นกัน น่าสนใจครับอันนี้อันใหม่ผมก็สนใจ อันสุดท้าย if waiting work quality ถ้าทำเสร็จสมบูรณ์ ผู้เล่นจะสามารถเปิดตัวได้2แบบใน Halloween เปิดตัวแบบ2แบบใน Halloween Edition นะ ก็คือผู้เล่นจะสามารถ อัปเดตแบบเดิม DLC อันนึงกับ DLC อีกอันนึงก็คือมี2อัน ผู้เล่นจะสามารถเปิดตัวได้2อัน จะเปิดตัวไหนก่อนแค่นั้นแหละ เรียกเปิดตัว มันผมเอาอันแรกก่อนนะ มันโหมดท้าทาย เคลียร์เสร็จก็ มาไอ้นี่สีสันสวยงามของพวกมันอีก ก็คือจะมีการ เปลี่ยนตัวละคร อาจจะไม่เปลี่ยนหรอก อาจจะเป็น เฟตตี้ Halloween เงี้ย บอนนี่ Halloween ชิก้า Halloween Nightmare ฟ็อกซี่ Halloween เนี่ย แล้วก็ Nightmare mangle ครับ Nightmare mangle คุณสกอตจะทำแล้ว ซึ่งว่า มันมีอยู่ในอะไรวะ กระดานสนทนา ของคุณสกอตไว้อะ จะมี Halloween อัปเดตก็จริง อันนี้คือคุณสกอตโพสต์ตอนตี 3นะ นี่ไม่นานไม่นาน ผมมาทัน ผมมาเล่น ผมจะมาดูในไฟแนนซี่ไง แล้วก็เจอ มีบัสซี่เกม โอเค ไม่ออกแนวบัสซี่นะครับทุกคน จะออกแนวฟันสนุกสยองขวัญเหมือนเดิม ตอนแรกจะไม่ทำแล้ว แต่ด้วย community ร้องเรียนกันมากมาย เขาเลยจึงทำ ประโยชน์ที่3มันก็จะอัปเดตเหมือนเดิม และจะมีอัปเดต2อย่าง อันแรกก็เหมือนเดิม อันที่2ก็จะมี พวก อันใหม่ ประโยคนี้ก็คือ standard เนี่ย ซึ่งกูต้องค้นหาเลย งี่เง่าจริงๆ ใช่ฮะ ก็คือมันจะมีพวก ไอ Halloween อัปเดตจะมี2อันไง จะมี DLC 2อันใช่หรือเปล่า ก็คือ ต้องดูล่ะครับ โอเคครับเรามาต่อในการโพสต์ของคุณสกอตคอร์ทันนะ ก็คือเราจะมาดู ผมว่าที่คุณสกอตโพสต์วัน Nightmare Mangle จะอยู่อัน นี้นี่เนี่ยสกอต this message for you ก็คือฉันสกอต นี่คือจดหมายถึงนายนะ ถึงคุณนะ You put that BB in update โอเค คือคุณจะเอา BB มาอัปเดตใน ครั้งใหญ่ โอเค แต่ you don't put Mangle in this beautiful game will did girl อ๋อ ก็คือทำไมคุณไม่เอา Mangle เข้าไปในเกมอ่ะ มันจะสวยงามเกมเนี้ย และคุณจะได้ destroy the girl <laughs> and I want to destroy คือฉันจะไม่ destroy แต่ฉันจะทำมันอ่ะ เออ ประมาณนั้นนะ and I won't คือฉันและฉันไม่ ทำ ฉันจะไม่ทำให้มัน destroy อ่ะ เออ คือไม่ทำ destroy ก็คือ มันจะ confirm เม็ดไง มันจะ confirm เม็ดก็คือมันจะไม่ให้ destroy girl คือมีผู้หญิงตัวที่สองแล้วก็คือ Mangle Nightmare Mangle อาจจะมาหรือไม่มานี่ผมไม่รู้ แต่รู้แต่ว่าคุณสกอตจะไม่ให้มัน destroy ฮะ ใช่ นี่คือ Mangle นะ นี่คือ Mangle คำสั้นๆฮะ แต่ Mangle มันมาได้ฮะ สุดยอด โอเคเลยคุณสกอต ผม get เลย แล้วก็ คอมเมนต์สักหน่อยเถอะ เออนี่ผมคอมเมนต์ ฮ่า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  ลักเอาของคนอื่นมาคอมเมนต์เป็นของตัวเองเลยกูหมั่นไส้ โอเค เราไปดู มันจะมีอันนึงอะเนี่ยมาได้ห้า confirm ที่เขาเข้าใจผิดกันอะ อ่ะเดี๋ยวผมขอดูหน่อย ไฟในห้า confirm สกอต จะมีรูปภาพสกอตมีรูปภาพใหม่มา ฉันคิดว่าภาพใหม่เนี่ย อาจไม่ใช่ไฟในเวิลด์ไม่ไอ้นี่บอกไม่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 มีไฟในห้า no ไฟในห้ากูไม่แปลกไม่มี โอเค มันไม่มีไฟในห้าก็คือคุณสกอตมาโพสอีกที มันแค่ฮากิวครับ แม็กกี้ครับตัวอะไรวะ คือคุณสกอตตอบตัวนี้มาเฉยอะ เออนะ น่าสนใจ ซึ่งผมก็อะไรวะ ตัวอะไรวะเมื่อกี้ครับ อันนี้คือ question ของคุณสกอตคอทันคุณสกอตชอบเพลงในค่ายไหนที่สุด ชอบที่สุดอะ ฉันชอบเพลงใน Five Nights at Freddy's 2 จากคุณ Living Temple Stone มันเรื่องน่าเศร้ามากคือร้องไห้มาก แต่ทำให้มันเป็น Amazing Song มันคือ song ที่น่าสะเทือนใจที่สุด คืออาจจะเป็นเนื้อเรื่องใน song Five Nights at Freddy's 2 ก็คือ It's Been So Long แน่นอนฮะ เชื่อผม It's Been So Long คือตัวต้นตัวเนื้อเรื่องเลยตัวนั้นอะเพราะมันเป็น Amazing Song ใช่ครับ คุณสกอตถึงวางใจ อันนี้อะไร No way ไม่มีทาง ก็จริงๆนะ อันนี้คือผมจะแปลให้คร่าวๆก็คือมีคุณสกอตจะทำให้มันเป็น2016แล้วจะไม่ใช่ horror game No way และตาโตกับตาเล็กเนี่ยนะ คือเขาบอกว่าจะไม่ใช่แนว horror ก็จริง แต่ทำไมคุณก็ตอบ no way เออนะ อาจจะตอบเล่นๆ ผมว่าไม่เล่นหรอกคุณสกอตจริงจังจะตาย What rainbow you classic cry and you are am generation หลอกฮะ อันนี้หลอกฮะ อันนี้หลอก คุณสกอตจะตอบโกรธบ้าง เกรียนบ้าง อะไรบ้าง เกียมเทพสร้างฮ่าฮ่าฮ่าจริงๆฮะ โอเคครับ ผมก็จบเพียงเท่านี้ละ ขอดูในเว็บคุณสกอตขอเธอหน่อย Nightmare BB ใช่ไหมครับ โอเค ก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม คิดไว้ฮะ อัพข้อมูลที่ผมบอกไว้ให้กับ Nightmare mangle จะ coming มาหรือเปล่า เออ Nightmare mangle จะ coming ใน Halloween ป่ะ แล้วก็ Halloween จะมี DLC 2 อันฮะ DLC 2 อันนะครับ โอเค ก็จบไปได้ดีครับ เดี๋ยวผมอัพคลิปลงเลย ตัดตอนนิดหน่อยก็ลงเลยนะ โอเค บ๊ายบาย